เราจะไปนั่งรถไฟกันใช่ไหมครับ
แล้วคนขับหายไปไหน
คนขับอยู่ตรงนี้ครับ อ้าวคนขับหายไปแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง คนขับมาแป๊บหนึ่งโอเคปะ
ถ่ายรูป
ฮะ
คนขับ
โอ้โหคุณแม่นั่งเต็มรถรถไฟเลยนะครับ นั่งได้เอาไว้เขาเข้ามาทางนี้นะ นั่นแหละ
คุณแม่ หนูที่เห็นมันเป็นควายเปล่า ตรงนั้นน่ะ
ไปครับคนขับมาแล้วครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวพ่อขึ้นขึ้นรถแล้วนะครับ ไปแล้วครับรถไฟกำลังจะออกเลยครับท่านผู้ชม ไปเลยครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คนขับก็เริ่มมาแล้วครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำไมถึงนั่งครับ
นั่งตามน้องบี
ตามน้องบีมเลยเหรอ โอเค
พี่แต่
เสียงระฆังดังขึ้นแล้วครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับใช่ไหม ไม่ไม่ใช่นะครับรถไฟกำลังจะไปแล้วครับไปเลย เด็กคนนี้บีบแตรใหญ่เลยนะครับปีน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 ดังไหม แต่ไม่ดังนะครับ
เอียงวะเอียงวะ ไปเร็วแล้วคนขับ
ชูนิ้วชูนิ้วหน่อยถ่ายมือถ่ายรูปหน่อยครับหนึ่งต่อ หนึ่งสอง
ตั้งมาก็คุณพ่อหน่อย
หนึ่งสอง
ก็จะไปแล้วเนี่ยแม่
กดไม่โดนครับท่านผู้ชมกดไม่โดน
พร้อมมากมากเลย พ่อผักอ่ะ พอขี่รถอันนี้เสร็จ
ไปแล้วครับรถไฟไปแล้ว
หมา
รถไฟไปแล้วนะครับ รถไฟมาแล้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโค้งโค้งโค้ง
ว
พาเราออกนอกเส้นเหรอ
นี่นะครับผ่านฝูงแกะมากมายกันเลยทีเดียวเลยครับท่านผู้ชมครับ เราได้ผ่านฝูงแกะแล้วตอนนี้เราวิ่งรอบอยู่สวิตช์ชิพฟาร์มนะครับ นั่งรถไฟรอบ ชม สวนนะครับ
อุ้ย หมูครับหมู ไหน หมู หมูอุด นี่ครับท่านผู้ชม นี่หมูครับนู่นอีกตัวนึงครับหมูใส่ชุดเหลืองอยู่ข้างหลังครับหมู
ครับหลังจากชมหมูไปแล้วนะครับทางนี้จะเป็นม้านะครับ ม้าแคะนะครับ
ชนหมูไปแล้วครับชนหมูครับ
ไม่ใช่ชนหมูครับชมหมูครับ
เป็ดเมืองนอกเหรอ เป็นยังไงเป็ดเมืองนอกครับ
รุ่นนี้ว่ามีบ้านหิมะด้วยอ่ะ
บ้านหิมะนี่เหรอ โอ้ยภูเขาอยู่ข้างหลังนะครับท่านผู้ชม
อากาศดีนะครับวันนี้อากาศดีจริงๆนะครับ
ว่าหนูว่าอยากว่าแม่ หนูมาถึงหุ่นยนต์อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่ไหนกันอ๋ออันเนี้ยเหรอ
หุ่นยนต์เดอะฮักครับ
นิวตันมาทบทวนความหลังนะครับเพราะว่านิวตันเคยมาตอนเด็กๆแล้วนิวตันก็มาดูน้องบีมนะครับแล้วก็เราก็เลยมารีวิวนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้
ในเนี้ยมันเป็นพวกสามมิตินะนิวตันเนี่ย สามมิติแปลว่า
นี่บรรยากาศดีครับ แดดไม่ร้อนนะครับ
สามมิติแปลว่า
นี่ทรานส์ฟอร์เมอร์ ชิว หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์บับเบิลบี มีบับเบิลบีด้วย
ออปติมัสพามนะครับท่านผู้ชม
ชอบเต่านินจาเหรอลูก
ชอบนักกันบอลเปลี่ยนใจ
อ๋อ โอเค
นิวตันเราจะขึ้นสะพานแล้ว แปนแปนแล้วก็แปนแปนแปน
ขึ้นสะพานแล้วครับท่านผู้ชมอู้อ๋อ
แปนแล้วก็แปนแล้วก็แปน แครอทอันใหญ่
โอเคถึงแล้ว
ครับหลังจากนั่งรถไฟเสร็จนะครับเราจะไปไหนกันต่อติดตามกันเลยนะครับไป
โอเค ไปครับท่านผู้ชมเราจะเข้าไปชมภาพสามมิติกันครับท่านผู้ชม ไปไหนแล้วเด็กไปไหนแล้วครับ อยู่นี่นะครับ นี่เราเข้าที่ไหนกันครับ มันคืออะไรครับ นี่ไงสามมิตินี่ไง นี่ฉลาม อ้อ ฉลามกำลังจะกินเด็กแล้วนะครับเนี่ยรูปเนี้ย เหมือนมากๆเลยครับทุกคน ไปชั้นบน ไปไปไป ไปครับ ไป อันนี้เป็นรูปวิวัฒนาการนะครับจากแกะกลายเป็นคนนะครับนิวตันเดี๋ยวนิวตันไปยืนกลายเป็นคนหน่อยนี่ <laughs> อะไรตัวอะไรครับ นี่อะไร ว้ายไดโนเสาร์ โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยักษ์ ไปไหนครับ มีลูกอมด้วยนะครับมีลูกโป่ง นี่เป็นลูกโป่ง นี่ไงคุณแม่เดินอยู่นี่ไงใช่ไหม เนี่ย อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อคุณแม่อยู่นู้น คุณแม่คุณแม่อยู่นู้นอ๋อโอเค นี่ครับสามมิติครับ Swiss Sheep Farm ไปครับเดี๋ยวเข้าไป ดูในตู้โทรศัพท์นะครับว่ามันมีอะไรนะครับ และแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับ แล้วเขาก็เปิดออกมาเองนะครับท่านผู้ชม ไปฉี่โอเคไปฉี่ครับ หลังจาก พาเด็กคนนี้นิวชานิวตันไปฉี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาให้นมแพะกันเลยนะครับ ลูกแพะนะครับท่านผู้ชมครับ ไหนหนูหันหน้ามาหน่อยครับ ให้นม ลูกแกะ หมดไปเนี่ยวันนี้จะหมดไหมขวดเนี่ย
ถุงยกยกสิลูก เอออย่างนั้นแหละ เออ
ให้ตัวอื่นบ้างลูก ฮะ
เขาลืมตาให้มาเลย
ครับดูแล้วไม่หมดแน่นะครับ คุณแม่มาช่วยหน่อยอ่ะ นะครับ คุณแม่ต้องมาให้ช่วยให้นมแพะนะครับ เพราะว่าเด็กคนนี้ให้ไม่ค่อยเป็นนะครับ แพะก็แย่งกันดูดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปการรีวิว Swiss Sheep Farm ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย